สวัสดีค่ะ เราไปกินแตงโมนะคะ เราไม่ต้องผ่าเราใช้ช้อนตักไปเลยนะคะ ตักแบบอร่อยนะคะ จะมีเสียงพัดลมหน่อยนะคะ ก็เป็นเสียงของพัดลมนะคะ มันดัง เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ เลยต้องดีนะคะ อันนี้เราจะใช้ช้อนตักนะคะ เราไม่อยากจะใช้มีดนะคะ เราก็มากินแบบนี้เลย แบบโดยการใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนตักเข้าปากไปเลยนะคะ แบบอร่อยไปเลยนะคะอันนี้นะคะ ถ้าร้อนในก็กินดีมากเลยนะคะ อร่อยนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ หวานเย็น หวานเย็นค่ะ หวานเย็นอร่อยค่ะ เพราะแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ ถึงใบไม่ใหญ่แต่ก็ แต่ก็หวานนะคะ ใบไม่ใหญ่แต่หวานมาก หามากินกันได้เลยนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ กินตักเป็นช้อน กินตักเป็นช้อนนะคะ อากาศร้อนกินดี เพิ่ม เพิ่มน้ำนะคะ ในร่างกายค่ะ ให้สดชื่น สดชื่น กินกับข้าวก็ได้นะคะเนี่ย ตักง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้มีดเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า มีเม็ดก่อน แล้วก็เราค่อยกินเม็ด ค่อยเอาเม็ดออก เปลือกจะบางหน่อยนะคะ วันนี้ก็พาไปกินแตงโมค่ะ แตงโมหวานอร่อยค่ะ กินแบบตักช้อนค่ะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ อากาศร้อนหรือว่า ร้อนในหรืออะไรนะกินแตงโมดีนะคะ ไปช่วย นี่ค่ะ คำเดียวก็เต็มที่แล้วนะคะ เต็มปากเลย อืม แค่นี้ก็อร่อย กินกับข้าวอร่อยค่ะ กินแบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องอะไรมาก กินแบบนี้ง่ายๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสดชื่นแจ่มใสนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ